สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inch ch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile ยี่สิบ ในเซิร์ฟ Thailand กันเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับกิจกรรมใหม่นะครับ เพิ่งจะมาเมื่อคืนนี้เองนะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็คือกิจกรรมไอคอนของเรานั่นเองนะครับ เราก็จะมาดูกันบ้างนะครับ ว่ามีรายละเอียดอะไรกันบ้างนะครับสำหรับกิจกรรมไอคอนนี้นะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้น่าจะเล่นกันยาวๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีกำหนดเหมือนกันนะครับ ว่าจะหมดเมื่อไหร่ ก็เราจะมาดู challenge ก่อนเลยนะครับ วิธีการเล่นของเขานะครับ เข้ามานะครับ อันนี้เป็นรางวัลใหญ่สุดของเดือนนี้นะครับ เพราะว่านักเตะของเขาในแต่ละชุดนะครับ มันจะมีระยะเวลาแค่หนึ่งเดือนนะครับสำหรับการ refresh นะครับ ก็พอหมดหนึ่งเดือนก็จะมีนักเตะชุดใหม่มานะครับ ก็เดือนนี้ก็เป็นคาร์โลเนต้านะครับเป็น ซี บี นะครับ overall เก้าสิบเก้า นะครับ วิธีการแลกรับของเขาก็คือลักษณะเดียวกับกิจกรรม เอส บี ซี นะครับ ก็คือเราจะต้องทำการหานักเตะมาย่อยนะครับ ก็จะสามารถแลกรับได้นะครับ แต่ว่านี่ข้อกำหนดของเขาก็คือต้องมี overall เก้าสิบสาม ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องมี best icon ก็คือต้องนักเตะทุกคนจะต้องเป็นไอคอนทั้งหมดเลย สิบเอ็ด คนนะครับ สามารถเอานักเตะที่เป็นไอคอนต่ำๆได้ แปดสิบเก้า หรือว่าอะไรต่ำๆจะมา train ได้นะครับ train ให้เป็น เก้าสิบสาม ได้นะครับ เราก็จะกลับไปนะครับที่วิธีการเล่นนะครับสำหรับการเล่นของเขานะครับ มันก็จะมีหลายช่องเลยด้วยกันนะครับ มีหลายสัญลักษณ์เลยนะครับ ก็อันแรกก็จะเป็น Career Point นะครับ วิธีการทำทีมของเขาก็คือ จะต้องมีนักเตะ Overall แปดสิบเอ็ด นะครับ แล้วต้องมีค่าเคมี หกสิบห้า ด้วย แล้วก็มีนักเตะ แปด คนนะครับ ก็ของรางวัลก็จะเป็นของรางวัลก็จะเป็นอันนี้นะครับ แต่ skill boost skill boost คูณหนึ่งแล้วก็ career point คูณสิบที่เป็นเสื้อสีเขียวๆนี้นะครับ แล้วก็มี icon point คูณห้าสิบส่วนช่องหนึ่งก็จะได้น้อยลงไปนะครับ skill boost คูณหนึ่ง career point คูณสอง icon point คูณสิบสำหรับการจัดทีมอันนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ overall แค่ เจ็ดสิบหก มีค่าเคมี หกสิบห้า แล้วก็มีนักเตะ สิบเอ็ด คนนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับสำหรับ Career Point นะครับ มันก็คือรู้สึกว่ามันจะทำได้แค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้งมั้งครับ พอเจ็ดวันมันก็จะ refresh ใหม่ สำหรับห้องต่อไปก็เป็น History Point นะครับ ลักษณะเดียวกันนะครับ History Point ก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ สีม่วงๆ ถ้าอันนี้ก็จะต้องได้ History Point คูณสิบ Icon Point คูณห้าสิบ นะครับ จัดทีมยังไงไปดูกันนะครับ ทีม Overall แปดสิบสาม นะครับ ต้องมี Overall แปดสิบสาม Bundesliga Player สองคนนะครับ Bundesliga สอง สองคนนะครับ แล้วก็ บี สาม La Liga Player สองคนนะครับ แล้วก็มี Player แปด คน ก็จะได้เป็น History Point นะครับ History Point ก็เป็นสัญลักษณ์สีม่วงๆแบบนี้ ขยับถัดมานี้เป็น Legacy Point นะครับ สำหรับวิธีการแลกนักเตะก็ ผมก็อธิบายไปแล้วคร่าวๆก็เพื่อนก็ลองไปเปิดดูเอานะครับ ขยับถัดมาเป็น Championship Point นะครับ ลักษณะเป็นมงกุฎสีฟ้าๆ อันต่อมาเป็นเหรียญสีแดงๆนะครับ เป็น Honor Point นะครับ ก็เราก็จะแลกรับสัญลักษณ์ต่างๆได้นะครับ เราก็จะมาแลกในช่องไอคอนนี้นะครับ นักเตะของช่องไอคอนก็จะมีทั้งหมด สิบสอง คนมั้งครับ มันก็จะเปลี่ยนไปทุกๆเดือนนะครับ สิบสอง สิบ สิบสอง หรือ สิบสี่ เนี่ยครับ ผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง นะครับ ก็ใครที่อยากจะได้ตัวแรกนะครับ ก็เป็น โอ เก้าสิบเจ็ด นะครับ เป็น ยูเซบิโอ นะครับ ก็จะต้องมี Icon Point พันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็จะต้องมีอันเนี้ย Legacy Point อีก สี่สิบสี่ ก็จะแลก ยู ซี บี โอ ได้นะครับ ตัวต่อมานะครับ เป็นบาเลซี่นะครับ วอเก้าสิบห้า เป็น ซี บี นะครับ ต้องใช้ Icon Point เก้าร้อย แล้วก็ Championship Point สามสิบแปด นะครับ ตัวต่อมาเป็นกาก้านะครับ โอออกเก้าสิบสี่ Icon Point แปดร้อย นะครับ แล้วก็เป็น Honor Point สามสิบหก ฮอนอหรือเปล่าไม่รู้ครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ เจอราดเก้าสิบสาม ครับ ไอคอน เจ็ดร้อย อันนี้จะเป็นเสื้อสีเขียวๆนะครับ ก็เป็น Career Point สามสิบสี่ ก็รูฟานิสลอยนะครับ โอ้เก้าสิบสอง Icon Point หกร้อย นะครับ แล้วก็เป็น History Point สามสิบสอง ต่อมาก็เป็นโลลองบองนะครับ ซี บี นะครับ Icon Point ห้าร้อย แล้วก็ Legacy Point สามสิบ มาโอเวอร์มานะครับ โอเวอร์เก้าสิบ ใช้ Honor Point ยี่สิบแปด นะครับ icon point สี่ร้อย นะครับ มาเกเรเล่ครับ แปดสิบเก้า ใช้ Championship Point นะครับ ยี่สิบ เอง แล้วก็ icon point แค่ สามร้อย พอสโคครับ แปดสิบแปด Legacy Point สิบแปด ครับ icon point สองร้อยห้าสิบ ต่อไปโค้ดครับ แปดสิบเจ็ด Honor Point สิบหก นะครับ icon point สองร้อย ลุยคอสต้าครับ แปดสิบหก ใช้ History Point สิบสี่ นะครับ icon point หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปมาตัวสุดท้ายนะครับ เป็นเฮอร์นันเดสนะครับ แปดสิบห้า เป็นนักเตะไอคอนทั้งหมดนะครับ icon point หนึ่งร้อย ใช้ career point สิบสอง นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเราก็ต้องตามทีมมาย่อยแล้วก็แลกรับสัญลักษณ์ต่างๆครับ แล้วก็ icon point มาแล้วก็เพื่อมาแลกนักเตะ ที่เป็น ที่เราต้องการนะครับเกิดมาอีกช่องนึงนะครับ อันนี้ช่องนี้ก็เป็นพวกซื้อนะครับ แน่นอนใช้เพชรแดงนะครับ หรือว่าคูปองเขียวก็ได้นะครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็จะสามารถซื้อแลก icon point ได้ ห้าสิบ หมื่นแปด เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็แลกได้ สองร้อยห้าสิบ เลยนะครับ สัญลักษณ์ต่างๆ career point ก็มีให้แลกนะครับ สองพันห้าร้อย ก็แลกได้เลยนะครับ หกคูณหก History ก็คูณหกเหมือนกัน สองพันห้าร้อย เช่นกันนะครับ ก็แลกเสร็จแล้วก็มาแลกตรงช่อง ส่วนช่อง challenge นี่ก็คือต้อง รางวัลใหญ่ก็คือจะต้องทำไอคอนอันนี้ยากหน่อยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ กิจกรรมนี้มันมีมาอีกนานนะครับ แล้วก็มันก็จะ refresh คิดซะว่าเดือนเดือนหนึ่งทำให้ได้ตัวไหนตัว overall ต่ำๆ โอ วี อาร์ ต่ำๆก็ได้นะครับ เพราะว่ามันพอเดือนหนึ่งมันก็จะ refresh มาใหม่ แต่ก็ยังไม่มีกำหนดนะครับ ก็ไม่ต้องรีบกัน สำหรับก็เป็นประโยชน์สำหรับพวกคนที่ พวกคนที่มีนักเตะในคลังเยอะๆอยู่แล้วนะครับ ก็คือเอามาแลกได้ แต่ถ้าไม่มีนักเตะก็ต้องลงทุนเอานะครับ ต้องใช้เงินประมาณ ถ้าต่ำๆก็น่าจะมี สามถึงสี่ เอ็ม นะครับ ก็สำหรับข้อมูลถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับ ใครที่รู้ข้อมูลที่ ถูกต้องก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ก็จะขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้อง จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ สำหรับคืนนี้ก็จะมีกิจกรรมใหม่เข้าอีกนะครับ ก็เป็นกิจกรรม Top Transfer นะครับ เพื่อนๆก็รอคอยกันอยู่นานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาทำคลิปให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คง พอแค่นี้นะครับ ก็เล่นเกมกันให้สนุกนะครับ สวัสดีครับ